สวัสดีครับ พี่น้องผู้แสวงหาความจริงทุกท่าน เราเดินทางมาไกลเกินครึ่งทางแล้วนะครับ จาก part แรกเราดูสนิมที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ part 2เราดูดินที่เป็นแม่พิมพ์กำเนิด มาถึง part นี้ part ที่ 3 เราจะมาดูร่องรอยของมนุษย์กันบ้างครับ หลวงพ่อเงินท่านไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้าแล้วเป็นองค์พระสวยๆเลยนะครับ ท่านต้องผ่านมือช่าง ช่างบ้านนอก ช่างชาวบ้าน ที่ช่วยกันเททองหล่อท่านขึ้นมาด้วยแรงศรัทธา และเมื่อมือมนุษย์สัมผัสกับวัตถุย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ ร่องรอยนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าลายเซ็นของช่าง ในยุคสมัยนั้นไม่มีเครื่องเจียไฟฟ้า ไม่มีเลเซอร์คัตเตอร์ ไม่มีเครื่อง CNC ที่สั่งงานด้วยคอมพิวเตอร์ เครื่องมือช่างมีแค่ไม่กี่อย่างครับ สิ่ว ค้อน และพระเอกของเราในวันนี้คือตะไบ เชื่อไหมครับว่าแค่รอยขีดข่วนใต้ฐานพระที่เกิดจากตะไบธรรมดาอันเดียวเนี่ย มันสามารถบอกปีพุทธศักราชที่สร้างพระได้แม่นยำยิ่งกว่าหมอดูตาบอดเสียอีก วันนี้ผมจะพาท่านย้อนเวลากลับไป100 ปีก่อน ไปนั่งดูช่างเขาแต่งพระหลวงพ่อเงิน เพื่อที่ท่านจะได้รู้ว่ารอยตะไบมหากาฬที่เขาเล่นหากันองค์ละ10 ล้าน หน้าตามันเป็นยังไง ก่อนจะไปดูตะไบเราต้องมาดูที่ก้นของหลวงพ่อกันก่อนครับ พระหล่อโบราณเขาไม่ได้หล่อทีละองค์นะครับ เขาหล่อเป็นพวงหรือเป็นช่อ นึกพวงองุ่น องค์พระแต่ละองค์จะติดอยู่กับแกนกลางด้วยก้านเล็กๆ ที่เรียกว่าก้านชนวนหรือสายชนวน เปรียบเสมือนสายสะดือที่ส่งน้ำทองเหลืองเข้าไปเลี้ยงทารกในครรภ์พอหล่อเสร็จช่างเขาต้องตัดสายสะดือนี้ทิ้งครับ เพื่อแยกพระออกมาเป็นองค์ๆ ตรงนี้แหละครับคือจุดตายจุดแรก สมัยรัชกาลที่ 5 เขาใช้อะไรตัด เขาใช้เลื่อยเหล็กแบบบ้านๆ หรือไม่ก็ใช้สิ่วตอกแล้วหักเอาครับ ดังนั้นรอยที่ก้นพระจะต้องไม่เรียบกริบเหมือนโดนเลเซอร์ตัด มันจะต้องมีตอหรือมีร่องรอยการหักหลงเหลืออยู่บ้าง ถ้าท่านพลิกดูใต้ฐานแล้วเห็นรอยตัดที่เนียนกริบ เรียบสนิทเป็นระนาบเดียวกันเป๊ะ เหมือนเอาไปเข้าเครื่องกลึงมา ให้วางลงก่อนเลยครับ สันนิษฐานไว้ก่อนว่านี่คือพระที่ตัดด้วยเครื่องจักรสมัยใหม่ พระแท้ก้นต้องมีรอยตัดที่ไม่สวย มีรอยบิด รอยย้ำ หรือรอยร้าวเล็กๆ จากการงัดแงะ ความไม่สวยนี่แหละครับ คือความสวยของพระแท้ พอตัดพระออกมาแล้วก้นมันยังไม่เรียบใช่ไหมครับ มันยังมีตอเด่ๆอยู่ ช่างเขาก็เลยต้องเอาตะไบมาถูเพื่อเก็บงาน ทีนี้เราต้องมาเรียนรู้วิชาเครื่องมือช่างโบราณกันหน่อย ตะไบในยุคหลวงพ่อเงินส่วนใหญ่เป็นตะไบนำเข้าจากต่างประเทศ หรือไม่ก็ตะไบที่ช่างตีเหล็กทำขึ้นเอง ลักษณะเด่นของมันคือฟันห่าง คมลึก และไม่สม่ำเสมอ ลองนึกภาพฟันจระเข้นะครับ ฟันมันจะใหญ่ๆ ห่างๆ แหลมๆ เทียบกับตะไบโรงงานสมัยนี้ที่ฟันมันถี่ๆ เรียงกันเป็นระเบียบเหมือนหวีเสนียด เมื่อช่างเอาตะไบโบราณมาถูลงบนเนื้อทองเหลือง รอยที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นเส้นใหญ่ ร่องลึก และชัดเจน ถ้าท่านส่องกล้องดูแล้วเห็นรอยตะไบเป็นเส้นฝอยๆ เล็กๆ ถี่ยิบ เรียงกันเป็นตับ เหมือนเอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดไปขัด นั่นคือของเก๊ครับ เพราะคนสมัยก่อนเขาไม่มีกระดาษทรายเบอร์ละเอียดขนาดนั้น เขาใช้ตะไบหยาบในการแต่งพระเพื่อให้งานเสร็จเร็ว รอยตะไบแท้ต้องดูบึกบึน ต้องดูหนักแน่น เหมือนลายเซ็นของลูกผู้ชายครับ นอกจากขนาดของเส้นแล้วทิศทางก็สำคัญครับ การตะไบด้วยมือมันมีธรรมชาติของมันอยู่ มนุษย์เราเวลาจับพระตะไบ เราจะจับพระหมุนไปหมุนมา ข้อมือเราก็จะขยับซ้ายที ขวาที รอยตะไบที่ก้นพระแท้จึงมักจะไขว้กันครับ ภาษาเซียนเขาเรียกว่าตะไบไขว้หรือตะไบขัด เส้นมันจะวิ่งสวนกันไปมาไม่ไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด และที่สำคัญเส้นตะไบมักจะโค้งนิดๆตามวงสวิงของข้อมือช่าง แต่พระปลอมส่วนใหญ่ใช้เครื่องเจียสายพานหรือเครื่องเจียไฟฟ้า รอยที่ออกมาจะเป็นเส้นตรงเป๊ะ ขนานกันเป๊ะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีรอยไขว้ ไม่มีรอยโค้ง ดูแล้วแข็งทื่อไร้ชีวิตชีวา ถ้าท่านเจอรอยขัดที่เรียบกริบ เส้นตรงแน่ว ขนานกันเป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ นั่นไม่ใช่ฝีมือช่างชาวพิจิตรแล้วครับ มาถึงไม้ตายก้นหีบของพาร์ทนี้ครับ ฟังให้ดีนะครับ ข้อนี้สำคัญที่สุด ถ้าจำข้อนี้ไม่ได้ที่ฟังมาทั้งหมดถือว่าสูญเปล่า สมมุติว่าคนทำพระเก๊เขาฉลาด เขาไปหาซื้อตะไบเก่าโบราณมา แล้วมานั่งตะไบด้วยมือ ให้มันเป็นเส้นใหญ่ๆไขว้ไปไขว้มาเหมือนของแท้เปี๊ยบ เราจะจับผิดเขายังไง จับผิดด้วยความเก่าในร่องครับ ท่านลองเอากุญแจขูดสีรถดูสิครับ รอยขูดใหม่ๆ สีมันจะสด เนื้อเหล็กข้างในจะขาวจั๊วะแวววาวสะท้อนแสงใช่ไหมครับ รอยตะไบก็เหมือนกันครับ ถ้าเป็นรอยที่เพิ่งตะไบเมื่อวาน หรือเมื่อปีที่แล้ว ในร่องลึกของรอยตะไบ เนื้อโลหะจะยังดูสด ดูสว่าง หรือมีสีทองอร่าม แต่รอยตะไบของหลวงพ่อเงิน ที่ท่านโดนตะไบมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ผ่านมา 100 ปี อากาศและความชื้นมันเข้าไปทำปฏิกิริยาในร่องนั้นแล้วครับ ดังนั้นรอยตะไบแท้ เส้นต้องไม่คม ปากแผลต้องมนๆ เพราะโดนสัมผัสมานาน ในร่องตะไบต้องด้าน หมอง หรือมีคราบสนิมสีดำสแลชสีน้ำตาลปกคลุมอยู่ ต้องไม่มีแสงแวววาวแสบตาออกมาจากร่องตะไบเด็ดขาดจำไว้นะครับ แผลเก่าต้องตกสะเก็ด ถ้าแผลยังสดมีเลือดซิบๆ แสดงว่าเพิ่งโดนฟันมาครับ ไม่ใช่แค่ที่ก้นพระนะครับ ที่ด้านข้างองค์พระบริเวณรอยต่อของแม่พิมพ์ ช่างเขาก็มักจะใช้ตะไบเก็บงานส่วนเกินออกเหมือนกันเซียนพระตาเหี่ยวเขาจะพลิกดูข้างๆองค์พระครับ เพื่อมองหาร่องรอยตะไบแผ่วๆ พระแท้รอยตะไบข้างๆ มักจะเลือนลางเพราะอะไรครับ เพราะด้านข้างคือส่วนที่มือเราจับสัมผัสบ่อยที่สุด เหงื่อไคลจากมือเรา การถูไถกับจีวรพระ หรือการเลี่ยมกรอบ มันจะทำให้รอยตะไบที่เคยคมค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นความราบรื่น เหลือไว้แค่ร่องรอยจางๆ ให้พอมองเห็นว่าอ้อตรงนี้เคยมีการแต่งตะไบนะ แต่ถ้าท่านไปเจอพระที่รอยตะไบข้างๆ คมกริบ จับแล้วสากมือบาดนิ้ว สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่า พระยังไม่สุกคือพระใหม่นั่นเอง เพราะกาลเวลายังไม่ได้ทำหน้าที่ขัดเกลาให้มันนุ่มนวลลงครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องของตะไบ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องมือช่าง แต่มันคือเรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับกาลเวลา ตะไบแท้ ฟันต้องห่าง รอยต้องลึก เส้นต้องใหญ่ ทิศทางต้องไขว้กัน ต้องโค้งตามข้อมือ ไม่ตรงทื่อเป็นไม้บรรทัด ในร่องต้องเก่า ต้องด้าน ต้องมีสนิม ห้ามเงาวับ รอยตัดช่อต้องไม่เรียบกริบ ต้องมีรอยหักรอยงัดแงะ ถ้าท่านจำหลักการนี้ได้ ท่านจะมองเห็นวิญญาณของช่างที่สิงสถิตอยู่ในองค์พระ ท่านจะแยกออกทันทีว่าองค์ไหนคืองานศิลปะหัตถกรรมของคนโบราณ และองค์ไหนคือสินค้าอุตสาหกรรมของโรงงานนรก แต่การเดินทางของเรายังไม่จบครับ พาร์ทหน้า พาร์ทสุดท้ายของ EP 2 เราจะมาสรุปจบทุกอย่างด้วยบททดสอบสุดท้าย นั่นคือการยุบย่นและธรรมชาติของผิว ผิวหนังช้าง ผิวคางคก ที่เขาว่าดูยากนักหนา จริง ๆ แล้วมันมีหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆซ่อนอยู่ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับบทสรุปที่จะทำให้ท่านกลายเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานในวงการพระเครื่อง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ